สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวของที่ซื้อมานะคะ ก็พบกันอีกแล้วนะคะ ตามเคยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวของที่ซื้อมาค่ะ คือเราปิดเทอมแล้วนะเย้ดีใจสอบผ่านทุกวิชาเย้นะคะ ก็จะมารีวิวของที่ซื้อมานะคะ อันแรกจะเป็นเอ่มตุ๊กตาถักโครเชต์นะคะ เป็นพวงกุญแจค่ะ เป็นพวงกุญแจนะคะ น่ารักมาก ด้านหลังมีชื่อของเราเขียนไว้อยู่นะ T I N G แพ็กเกจสวยมากค่ะ อันนี้จะเป็น เอ่มแท็กร้านเขาปะเฮ้ยไม่ใช่สิ เออร้านเขานะคะ เออนะ ร้านเขานะ น่ารักมากนะคะ แพ็กเกจสวยมาก ต่อไปจะเป็นของจิ๋วค่ะ อันแรกจะเป็นเมนทอสนะคะ อันที่สองจะเป็นน้ำแข็งน่ารักมาก อันต่อไปจะเป็น ต่อไปจะเป็นซากุชิยางขนมปังนะคะ ต่อไปเป็นสปอมบ๊อบอย่างนี้ค่ะ เป็นวิตามินของญี่ปุ่นนะคะ ใบเสร็จค่ะ ขนม ขนมแพนด้าค่ะ เป็นช็อกโกแลตนะคะ ของญี่ปุ่นค่ะ ใบเสร็จค่ะ ขนมไดโซะค่ะ ของญี่ปุ่นนะคะ ช็อกโกแลตค่ะ ของญี่ปุ่นค่ะ วันนี้เราขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ถ่ายคลิปเร็วเนาะ วันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด Subscribe ให้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย